สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะ อยู่กับเกม The Ragnarok กันเช่นเคยนะ ตอนนี้ผมก็ใกล้เลเวลร้อยเต็มทีแล้วนะครับ เราจะเปลี่ยน High Class กันเนาะ ตอนนี้ก็พยายามเร่งเวลครับ เคาะมอนเคาะอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามี อี เอ็กซ์ พี Poling ก็กดได้นะ แต่ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เปลืองเนาะ Valkyrie Blessing เนี่ยให้ดองไว้สักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็เดี๋ยวจะบอกเหตุผลอีกทีหนึ่ง แล้วก็ quest เลเวล เก้าสิบเก้า ผมไม่ได้ทำเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอา Job อี เอ็กซ์ พี จาก quest นี้ด้วยนะครับ ขอไปเรื่อยๆสักพักก็เลเวลร้อยจนได้ครับ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยน High Priest กันเลย quest จุดเริ่มต้นของ High Priest ก็มาคุยกับครูฝึก Acolyte ในเรื่องของคำขอของแม่ชีครับ อ่าแม่ชีนี่เองมีเรื่องอะไรเหรอ ขอโทษนะ เหตุการณ์ของบาทหลวงเนี่ยทำให้เจ้าลำบาก แต่เมื่อพิจารณาว่าเจ้าเป็นผู้มีศรัทธาเนี่ย เจ้าจะรับตำแหน่ง High Priest ไหม เอ่อ ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยก็คือเดิมเนี่ยบาบูเนี่ยเป็น High Priest ประจำเมืองพอนเทล่าเนาะ แล้วก็ฝักใฝ่กับฝ่ายบาฟูเมตนะครับ ฝ่ายมารเนาะ แล้วเราก็ไปปราบเขาได้นะครับ เราก็เลยได้เป็นเหมือนเหมือนศักดิ์เป็นวีรบุรุษของเมืองน่ะ ข้าเนี่ยไม่ได้ทำเพราะว่าอยากจะเป็น High Priest หรอกนะ ข้าเข้าใจความรู้สึกเจ้าดี แต่ว่า High Priest เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความสว่างไสวและเจ้าเองเนี่ยก็เหมาะมากที่จะเป็น High Priest นะ อ่า เดี๋ยวลองคิดดูแล้วกันนะ แล้วเราก็ไปคุยกับยามซีวีครับ เป็นเจ้าเองสินะ ซีวีทำไมเจ้าหน้าวงขนาดนั้นน่ะ โอ้บาดแผลเล็กน้อยน่ะ ข้าโดนประชาชนซ้อม เพราะว่าข้าน่ะไปฝักใฝ่ฝ่ายเดียวกับบาบู เราก็หิวให้ยามนะครับ ยามก็โอ้ท่านนี่ใจดีจริงๆเลย เหมาะแล้วที่จะเป็น High Priest แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยข้าก็จะสนับสนุนเจ้าเหมือนกันนะ ตอนนี้คือเปลี่ยนฝั่งแล้วมาอยู่ฝั่งเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวข้าจะต้องไปช่วยเหลือประชาชนด้านนอกด้วยนะ เจ้าพอมีของอะไรมาช่วยไหมนะครับ เราก็เอาวีทให้ไปนะ อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าเจ้าจะยอมเป็น High Priest หรือไม่ แต่ข้าคิดว่าแม่ชีจะมีของมอบให้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ไป quest ครับ หยุดฟังเสียงที่ไพเราะครับ ฟังเสียงครับฮ่าฮ่าเสียงอะไรก็ไม่รู้นะตอนนั้นนะครับ อ่ะแล้วก็เข้าบทเป็น High Priest เลยนะครับ เราก็คุยกับผู้ช่วยฝึก Acolyte ครับ แม่ชีเมื่อกี้ข้าได้ยินเสียงอะไรนะนั่นคือเสียงของพระเจ้ายังไงล่ะผมแบบ what เป็นเหมือนเสียงบทสวดน่ะ ไม่มีใครเหมาะจะเป็น High Priest เท่าเจ้าแล้ว อ่ะ เอาหนังสือนี้ไปแล้วก็เปิดกลางออก พอเราเปิดหนังสือออกปุ๊บ ก็โดนมัดมือชกเลยครับ เป็น High Priest ครับ โอเค ขอบคุณครับ เป็น High Priest แล้วนะ ก็แพ็คเด้งขึ้นมานะ แพ็คนี้ไม่คุ้มนะครับ ก็ข้ามไป ทีนี้พอมาเป็น High Priest แล้วก็จะมี skill ใหม่อยู่ สี่ skill นะครับ มี Mana Recharge Ballista Assumption แล้วก็ Meditation นะครับ ซึ่งผม ทำนี่ไปแล้วนะตัว skill ที่ เอ่อ The Must ที่ต้องอัพนะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาเนี่ยเป็นอันที่อาจจะเลือกอัพทีหลังนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปพิจารณากันได้นะสำหรับเพื่อนๆนะครับอ่ะให้เวลาในการ crop เนาะอย่างที่บอกครับ Lu Wash Decrease Agi เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะ skill ขุดเนี่ยสามารถใช้การ์ดขุดได้นะ Maya Purple โฮรองนะครับ skill ใบนะหรือว่า Suffragium นะก็ อาอาจจะติดไว้ก่อนเอาไปอัพ Meditation ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ใช้ตัว Neutralizer Re Skill เลยนะ job แรกจะต้องใช้แต้มอัพ สามสิบเก้า แต้มนะครับอ่าก็จากที่เราวางแผนมามานะ Holy Light อัพเก้านะครับ เพราะผมใส่แหวน Holy Light นะครับ Demon Bane สิบ Heal เนี่ยต้องอัพสิบเลยนะ เพราะว่า High Priest เราจะ heal แรงนะครับ Increase Agi หนึ่งนะ Angel Barrier หนึ่ง ก็พอนะครับ แล้วก็ Blessing เป็น สิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะใช้ สี่สิบเอ็ด point นะ แต่เป็น point ที่สำคัญนะครับ เพราะนั้น job แรกใช้ สี่สิบเอ็ด ก็ไม่เป็นไร อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูที่คลาสสองกันครับ คลาสสองเนี่ย อ่าทีนี้จะดูแต่ละ skill ก่อนนะ เจ้า Mana Recharge เนี่ยที่อัพเต็ม สิบ เนี่ย มันจะ ใช้ skill ใช้ เอส พี ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งใช้การ์ดฟาโลเอาก็ได้ครับ แล้วก็ mana เราไม่ได้ขาดเนาะ ส่วน skill Basilica นะ skill นี้เนี่ยจะกระแทกศัตรูที่อยู่ใน ระยะออกไปนะ แล้วเราอมตะนะครับ แต่ละเลเวลเนี่ยจะเพิ่มการอมตะประมาณ หนึ่ง วินาทีนะ ที่เลเวลห้าเนี่ยก็จะอมตะ ห้า วินะครับ แต่ก็แลกกับการที่ไล่ช้าลงนะ ไล่ประมาณ สามจุดห้า วิเลยนะครับ แล้วก็ cooldown เก้าสิบ วินาที อ่ามาในส่วนของ Assumption ครับ เพิ่ม P def M def หกเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา หกสิบ วินาทีเนาะแต่ละเลเวลที่อัพเนี่ยมันจะเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เลเวลสิบเนี่ย P def M def จะเพิ่มไปที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะก็ถือว่า บวกลบอ่ะมันมันมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับการ เอ่อคือผมไม่แน่ใจอะแต่ว่ามันมันก็ดูไม่ได้ดีมากที่จะต้องอัพนะครับ เราก็ เว้นไว้ก่อนนะ ส่วน Angel Barrier เนี่ยอัพแค่หนึ่งพอนะ เพราะว่าที่เลเวลสิบเนี่ยมันเพิ่มเป็นหลักหน่วยเองนะ P def ห้าสิบ M def สามสิบ นะครับ คือเกมนี้ P def M def เราเป็นพันนะ เพิ่มมาแค่ ห้าสิบ สามสิบ เนี่ยคือน้อยมากนะครับ ถัดมาก็เป็น Meditio หรือว่า Meditation นะ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม Max เอส พี Magic Damage แล้วก็ ตัว เอฟเฟกของ Heal นะครับ ที่ Level สิบ เนี่ยเพิ่ม เอส พี สิบเปอร์เซ็นต์ Magic Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Effect Heal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เพราะฉะนั้นเป็น The Must ที่ต้องอัพนะครับอ่าทีนี้เราก็มาอัพตามที่เราวางแผนไว้ครับ turn หนึ่งนะ Magnus สิบ เล็กอาเทนาหนึ่งไคลี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ Sanctuary สิบ นะครับ Heal เนี่ยอัพหมดนะ Magnificent ไม่อัพนะครับ เพราะว่า mana เราพออยู่แล้วนะ P เนี่ยเหลือๆนะ อ่าทีนี้เรามาดูตัว Angel Barrier กันนิดนึงที่ผมบอกไปนะ เออเอาไม่ใช่ใช้ Assumption นะ โทษที Assumption เนี่ยจะเพิ่มเอ่อ พี เดฟ เอ็ม เดฟ ค่อนข้างพอสมควรนะที่เลเวลหนึ่งนะครับ ผม test ที่เลเวลหนึ่งนะ ซึ่งทำตารางมาให้แล้วนะเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มประมาณ พี เดฟ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เอ็ม เดฟ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะ ถ้าเพื่อนๆ พี เดฟ ประมาณ สามพัน เอ็ม เดฟ สองพัน นะครับ ทีนี้ถ้าเลเวลสิบเนี่ยผมคิดแล้วมันก็จะเพิ่มเป็นประมาณเพิ่ม พี เดฟ ประมาณเกือบเกือบห้าร้อย เอ็ม เดฟ ประมาณ สามร้อย นะครับ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเอาข้อมูลมาให้ดูนะครับ แต่ผมยังไม่อัพนะ เพราะว่าผมอะติดใช้ไคลี่มากกว่า เพราะว่าไคลี่เนี่ยมันลด damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออแล้วแต่ว่าข้อเสียของไคลี่เนี่ยก็คือมันจะถูกลบล้างโดย Holy Light นะ ก็ใน พี วี พี เนี่ยไคลี่มันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ผมเน้น พี วี อี มากกว่านะครับ ก็ตีบอสตีอะไรพวกนี้ใช้ไคลี่ก็ถือว่าดีเนาะ อ่าทีนี้ฮิวโชว์ไว้หน่อยครับ ฮิวไปสองหมื่นหกนะ ก็เรียกได้ว่าฮิวแรงขึ้นมากๆนะ เมื่อก่อนเนี่ยฮิวเลเวลหนึ่งตอนเป็น priest เนี่ยเราฮิวประมาณ หกพันเองมั้ง อ่า ทีนี้ก็มาถึงเรื่องการทำ job นะครับ จะเห็นว่า job เราเนี่ยเลเวลหนึ่งใช้ เอ่อ job อี พี ประมาณ สามแสนนะ แล้วเราเคาะมอนเนี่ย job อี พี เราได้ทีละสิบหกนึกออกปะ base เราได้สามร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น job มันจะอัพยากมากนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ดองอ่า quest level เก้าสิบเก้าไว้เนาะ อ่า ทีนี้แอบมาดู Suffragium นิดนึงนะ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องอัพ Suffragium นะครับ เพราะว่าเอ่อตัว stat dex ผมน้อยมากนะ อาจจะต้อง re stat ในอนาคตนะครับ อาจจะแบ่ง INT หรือแบ่ง Luk มาอัพ DEX ด้วยเนาะอ่าทีนี้มาพูดถึงเรื่อง Monster Exploration นะ เราจะเข้าไปตี mini boss นะครับ mini boss ในแบบนั้น สองตัวเนี่ย มันจะให้ Job อี พี ค่อนข้างเยอะ แล้วบวกกับการที่เราเปิด Valkyrie Blessing เนี่ย มันจะให้เยอะมากนะครับ อ่าทีนี้ก็ เข้ามาตอนหนึ่งทุ่มเนาะบ้านกิวนะครับ อ่าก็อย่าลืมเปิด Valkyrie Blessing ด้วยครับ เพราะว่าตอนนี้เราไปตี Knight of Abyss พวก mini boss เนี่ยมันจะมี barrier กันประมาณ หนึ่ง นาทีนะ รอให้เพื่อนๆคนอื่นมาตีด้วยนะครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งครับ ตอนนี้ก็ตีเรียบร้อยแล้วครับ จะเห็นว่า ได้เงินไป สามแสนเนาะ แล้วก็ตัว Valkyrie Blessing เราลดลงจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเหลือ หกสิบแปด เองนะ แต่จะเห็นว่า job เราเนี่ยขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ มันได้ job ประมาณตัวละ หนึ่ง ล้านนะครับ เนาะ อ่า แล้วนี้เป็น mini boss ตัวที่สองครับ เฟนดาร์นะ ก็ตีๆไปครับ เหมือนกันมี barrier หนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ได้เท่ากันนะ ได้เงิน สามแสนนะครับ Valkyrie เราเนี่ยเหลือแค่ สิบห้า เท่านั้นเนาะ job ตอนนี้ผมขึ้นมาเป็น job level เจ็ดเลยนะ ตัวนี้ก็ให้ job อีก หนึ่ง ล้านเช่นกัน ลองไปตีเอ่อบอสใหญ่ดูครับเลเวลเก้าเก้าเก้านะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ให้อะไรเลยนอกจากกล่องแดงนะครับ job base อี พี ไม่มีนะ ตัวนี้ลุ้นกล่องกิวกล่องแดงเท่านั้นนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาด Content เกี่ยวกับเกม The Ragnarok นะครับสำหรับวันนี้ลาตัวไปก่อน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな。